หญิงชายใดฝันว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่เปื้อนเลือด หรือเปื้อนดินโคลนเป็นรอยด่างดำ หรือมือเปื้อนสกปรก ทายว่าจะได้รับข่าวร้ายจากญาติมิตร หรือคนในบ้านจะเจ็บป่วย เป็นฝันที่ไม่ค่อยดีนัก ผู้ฝันไม่ควรเสี่ยงโชคลงทุนในระยะนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ